รู้จัก CVS โรคฮิตของคนติดจอที่มนุษย์ออฟฟิศควรระวัง Computer Vision Syndrome นะคะ คือกลุ่มอาการทางตาและการมองเห็น ที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน และความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาการใช้งาน พบภาวะนี้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้จอที่ติดต่อนานกว่า สาม ชั่วโมง ลักษณะอาการนะคะจะมีอาการตาแห้ง แสบตา เคืองตา ตาโฟกัสช้าและตาพร่ามัว และมีความเสี่ยงนะคะที่สายตาสั้นจะเพิ่มขึ้น ซึ่งสัมพันธ์กับเวลาที่ใช้สายตาอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นควรใช้สายตาให้พอเหมาะและพอดีนะคะ พยายามพักสายตาทุกๆ ยี่สิบ นาที หรือว่ามองไกลๆให้เลย หก ฟุต หรือว่าต้นไม้สีเขียวเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหาแว่นดีๆสักอันหนึ่งนะคะ เพื่อมาปกป้องดวงตาของเราจากหน้าจอต่างๆ หรือว่ามลภาวะต่างๆ เพื่อให้ดวงตาของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ